ไหนเจออะไรเจออะไรกันลูก วิน่ารักเออดู จับปลาฉลามน่ารัก โอ้ยอยู่เลยอยู่กับพี่ฉามไอพี่ฉลามพี่ชาร์กเลยดีกว่าเอาไหม bye bye เลยนะเอามากลับบ้านแล้วนะคะ bye bye โอเคนี่พี่ฉลาม bye bye แล้วด้วย bye bye ไปเจ๊
สวัสดีค่ะมาต่อคลิปนี้ที่ถนนคนเดิน
ไปกันเลยค่ะ
ไป Let's go ออกไปจนภัยที่ตลาด เอ๊ะ
ไป
ไปไหนป้าตาล แล้วป้า
นู่นป้าตาลกับป้าวีเดินนำไปแล้วรออยู่นู่น
ป้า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 
ไปดูซิมีอะไรหูวันนี้คนเยอะมากเลยอะโปตอนที่เราพักอะนึกว่าคนจะไม่เยอะดูสิคนมาจากไหนอะคนเพียบเลยอะ
ป้า คนก็มาจากพ่อแม่ไง
คนเยอะพี่คนเยอะเดี๋ยวหลง
ไม่ใช่หมายถึงว่าคนมาจากไหนเยอะแยะเลยที่เขามาเที่ยวเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ก็เขาเกิดมาจากพ่อแม่ จบ
อ่านี่มีอะไรบ้าง ดูซิ
ไททัน
โห
ไทก้า
เยอะทุกร้าน แน่นทุกจุด
ไปเดินริมโขงก่อนปะถ้าเดินเข้าไปตรงนู้น
อ่าไปดูตรงนู้นเดี๋ยวดูพระอาทิตย์ตกสิตกไปหมดยัง
แล้วเมื่อไหร่จะไปซื้อน้ำให้หนูสักที
อ่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปอ่าไปดูตรงนู้นแป๊บหนึ่งโป นี่อ่าอันนั้นนี่มีเรืออยู่ด้วยนะคะ
เดิน
พระอาทิตย์มันอยู่ตรงนู้นลูกเขา
เดินไปนู้นแล้วค่อยเข้าถนนใช่ป่ะ
เขามันบัง
พ่อ
สุดทางแล้วค่อยเดี๋ยว
อุ้ยดูนกบินเป็นสามเหลี่ยมอ่ะ ทำไมเขาบินเป็นสามเหลี่ยมอ่ะอาร์ตี้
ไม่รู้
รู้เปล่า
จะได้ลู่ลมลูก
เขามีจ่าฝูงหรือเปล่าหรือยังไงดูสิ ดูสิเนี่ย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  อ่า
อย่าลูกเดี๋ยวตกโอ้
อ้าวไปเราไปตั้งต้นจากตรงนู้นดีกว่าตี้บินสามเหลี่ยมมาอีกแล้วตี้นกบินสามเหลี่ยมอีกแล้ว
เดี๋ยวเราเดินไปสุดทางเนี้ย
อันนี้สามเหลี่ยมตรง
อ่าใช่ปะเราไปตั้งต้นจากจุดเริ่มต้นตรงนู้นแล้วเดินย้อนกลับมาดีกว่าลูก
เรา
อืม <laughs>
ไปไหมลูกไป รอคิว
อ่าไป
เดี๋ยวรอคิว
เอาต่อคิวลูกยืนต่อคิว
ยัง
หืม
ยังห่างกับหมามามันน่ากลัว
อ่าเดี๋ยวไปด้วยไงหนูไปยืนต่อคิวก่อนสิคะ
อ่าไม่น่ากลัว อันนั้นเป็นหุ่น
<laughs> ดูหมวกเขาใหญ่นะ หมวกสูงมาก แล้วยืนนิ่งตอนแรกเอ๊ะ
อืม
หุ่นจริงหรือว่าคน
ไปลูกไป
อ่าเข้าไปเด็กๆถ่ายก่อน
ไป โอมา โอมา
ไม่ต้องกลัวไปกับพ่ออ่ะอ่ะให้ปาวิถ่ายให้
กดยังไงอะ
ถือเฉยๆเลย เอามา เนี่ย เป็นไง เป็นไง อะไร ถึงก็ปาดเหงื่อเลยเหรอ ร้องไห้เลยเหรอ
มันร้อนอ่ะ
อ๋อ ร้อน <laughs> อ่ะตี้ใส่ให้พี่เขาด้วยลูก อ่า แหมมีโชว์ด้วย มีโชว์ เฮ้ยเฮ้ย ไม่ต้องยึกยัก ใส่ก็ใส่ อ๋อ อ่ะ ถ่ายกับอันนู้นด้วย ตกลงคนจริงหรือหุ่นนะตี้ ฮะ อันนี้คน
จ้ะ
อันนี้หุ่นหรือคนจริง
โอ้
หุ่นเหรอ อุ้ย อุ้ย โป อุ้ยเขามีเสียงด้วยอ่ะ <laughs> อ่า ไปแล้วตี้ เดี๋ยวหุ่นล้มลูกปะ ไป อ่าดูอย่างอื่นต่อลูกไปเร็ว นี่ค่ะ มาตั้งแต่ตั้งต้นเลยนะคะ เดินไปเรื่อยๆเลยนี่อปอตี้เคยเห็นไหมนี่ อันนี้นี่ข้าวข้าวจี่ปาเต๊ะ เคยเห็นป่ะนี่ เนี่ยมี นี่ข้าวจี่ปาเต๊ะนี่ เป็นเหมือนขนมปัง แล้วก็มีผักมีหมูใส่ข้างใน อ่าไปเดินไปดูเรื่อยๆ เดี๋ยวก็น่าจะมีอีก ถ้าอยากกินอะไรเรียกมาม่าโอเคไหมคะ โอเค ไป
อ่า
เคยกินหอยโข่งอะ
หอย หอยโข่งอ๋อ เหมือนเคยมันก็จะคล้ายๆหอยจุ๊บป่ะ
ไม่ไม่มันจะเห็นมันคือหอยที่ใส่ใน
มามา
ตำปลา
ในนะ
หอยที่ใส่น้ำในตำปลา
ถ้าหอยให้ตำบานนะหอยเชอรี่
มันบางเจ้าเขาก็ใช้หอยโข่งเหมือนกัน
อ๋อ
มาโมอยากได้โป่งอ่ะ
อยากได้เลยนะคะ
โป่ง
โนโน จำได้ไหม
เป็นเสียบไม้ด้วยนะหอยอะเสียบไม้เสียบไม้เหมือนกุ้งอะก็มี
แต่อันนี้เป็นไม้นะ
โนโน ไม่เอาลูก ไปอย่างอื่นดีกว่า ตอนนี้เรามาหาของกินก่อน
มามาหนูเห็นเรื่องคำ นั้นจะกินเมี่ยงคำ
หนูจะเอาเมี่ยงคำโอเคได้เอาไป
มันเป็นแบบเสียบไม้
เออเออเออไหน โคคุณนะ ไหนเมี่ยงคำอ่ะถามพี่เขาว่าเขาใส่พริกหรือเปล่าลูก
เนี่ย
ใช่ใช่ถามก่อน
เรายังงมยัง
เมี่ยงคำใส่พริกไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะหนูเอาไหมลูก อ่าเอาอันนู้น
เอาลูกโป่งด้วย
แยกน้ำ
อ่าเดี๋ยวอาโปจ่ายพี่เขานู่นหนูเอาเมี่ยงคำ อ่ารอตังแป๊บหนึ่ง อ่าเอาเงินให้พี่ค่ะ อ่าไป เรียบร้อยแล้ว
ต้องรอตังทอนหรือเปล่า
ไม่ต้องค่ะยี่สิบพอดีหนูสองไม้ไงไปเร็ว
มาครับ
ครับ
เขาเขาเขาเอาเขาเอามา เขาเอามาทำอะไรที่หมุนหมุนน่ะ
เอามาปั่นให้โคกมันเป็นวุ้นวุ้นไงครับเหมือนไอติมลูกข้างล่างในถังเขาใส่เกลือแล้วเอามาปั่นลูกมันก็จะกลายเป็นเหมือนโคกไอติมลูก อ่ะไปต่ออโป นี่เพิ่งเริ่มต้นเองซอยมันยาวมากเลยนะหนูมีอย่างอื่นให้กินอีกเยอะเลยลูกอ่ะเดินไปดูก่อน ถ้าหิวอ่ะกินเมี่ยงคำรองท้องก่อน
มันยังทำมันไม่ยอมออกอ่ะมันไม่อยากโดนหนูถูกกินอ่ะ
มันไม่อยากโดนหนูถูกกินมันไม่ยอมออกเลยเหรอลูกอ่ะมาม่าถือให้อ่ะ ไหนชิมดิ
ไม่มีแล้วตรงนี้ไม่มีแล้วตุ้ยเราต้องเดินกลับไป
จบ
อืม
ไม่มีเราก็เดินกลับไป
หนูกินทั้งคำนะลูกไม่งั้นไส้ข้างในมันจะหล่นลงมานะคะ
อ๋อไม่อยู่ลูกป้าเขาไม่อยู่
ทำไมลูก
อ่า
โคตรเปรี้ยว
อืม โดนตรงมะนาวพอดี โอเค อืมมาเอานี้ออกให้เดี๋ยวหนูเผ็ดอันนี้ขิง อ่ะกินทั้งนั้น อืมอันนี้ข้าวจี่ลูก เอาระวังระวังไส้ร่วง อืมระวังไม้ยัดทั้งคำเลยหนูต้องเอาทั้งคำเลยลูก ไม่งั้นมันหกใช่ถูกต้องต้องเคี้ยวทั้งคำ อ่านี่ก็มีมะพร้าวแก้ว อืม เอาต้องถามอาจารย์กับวิ
ทำไม
นี่ฝั่งนี้ลูกชิ้น แมงกะพรุน ตุ๊กตา อ่าพ่อหุ้ยไอติม พี่ดูให้หมาม้ายังมีสีม่วงไหมครับ
สีม่วง
มีสีม่วงไหมคะ
สีอะไรเตี้ยสีอะไร
เปรี้ยวสีเขียว
อ่ะอ่ะอันนี้อันนี้ให้มาม่าเย
เตี้ยสีเขียวโป้สีอะไร
่ มาได้สีม่วงแล้ว
ทีนี้กินเมี่ยงเป็นผู้น้อยๆเลยมั้ง
สีม่วง
ยำเมี่ยง โอ้ยทำไมเก่งนะลูกกินเมี่ยงได้ ได้ชาบูได้เฉยเลย
<laughs>
เก่งจัง
ขอบคุณค่ะ
สิบบาทลูก
สีเขียวปะ
ต้นมะม่วงไม่แล้วผม
ชนกัน ชู ว้ากินเลย อืมหนูกินข้างบนก่อนกินข้างล่างนะ
มาม่าที่ตลาดที่อาม่าไปขายของก็มีจำได้ไหม
นะคะ อ่าไป อ่าปวีป้าตาได้อะไรแล้ว กุ้งเอากุ้งเอากุ้ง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 
ปลาหมึก
นี่มีดักแด้ด้วยโอปอ น่ะ ปอ
เอาปลาหมึก
นี่มีกุ้งตัวเล็กด้วยพี่เอาไหมครับเนี่ย
ไม่เอาเอาปลาหมึก
เนี่ยกุ้งแม่น้ำโขง โปมีดักแด้ด้วยเอาไหม
เอาปลาหมึก
เอาปลาหมึกด้วยอ่ะเดี๋ยวเอาปลาหมึกด้วย
เอาปลาหมึก เอาอะไรบ้าง
กุ้ง
กี่ไม้
ปลาหมึกดักแด้
กุ้งหนึ่งปลาหมึกหนึ่งเหรอ
กุ้งเอาเท่าไหร่อ่ะ
มีดักแด้ด้วย อันนี้ใส่น้ำจิ้มไหมคะ เอ่อปลาหมึกใส่ค่ะกุ้งยังไม่ต้องก็ได้ เอาเพิ่มเดี๋ยวนะคะ รูดไม้แล้วก็รูดไม้ปลาหมึกไปเลยก็ได้
กุ้งเอาสองไม้ก็ได้ปลาหมึกหนึ่ง
อืม
เยี่ยมไหม อร่อยไหม มันเค็มๆป่ะหรือมันจืดๆอ้าวกุ้งมาแล้ว
อืมเค็ม แคลเซียมเยอะมากเลยมึง
<laughs>
จะกินเลยเหรอไม่
กินสิชิม นี่กอกุ้ง
กลับบ้านยัง
โอ้ยพี่เพิ่งเดินยังไม่ถึงสิบล้านเลยจะกลับบ้านแล้วเหรอ
ยังไม่ถึงครึ่งทาง
อืม
มาหรือเปล่า
อืมกุ้งอร่อย
อืม
เค็มๆ
อืม
อ่าไปเดินต่อลูก ไหน
เยี่
อะไร ปลาหมึกไข่น้ำจิ้มโอ้ยไม่ต้องร้องเดี๋ยวซื้อใหม่มีอีกตั้งหลายร้านลูกนี่เราเพิ่งเดินมาต้นๆเอง อ่าไม่เป็นไรป้าเขาลืมใส่น้ำจิ้มไม่ต้องร้อง
อ่ะกินน้ำแล้ว กินน้ำ
มันเผ็ดเหรอลูก
ยังไม่กินยังไม่ได้กินเลยกินน้ำ
อ่ะกินน้ำก่อนกินน้ำก่อนเดี๋ยวไปซื้อมีร้านอื่นอีกค่ะไม่ต้องร้องไห้ ไหนตี้ กินกุ้ง ตี้กินกุ้งอร่อยไหมคะ อืม
ไม่ต้องเลย
นี่ดูน้องกินกุ้งเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เบียร์
อ่า
แปด
ไหนโปชิม เอ
ยังไงอ่ะ
กินเลยกัด
อ
เปลือก
กินเลย
กัดเป็นตัวออกไปเลยลูกลูดออกเลย
ใช้มือรูดก็ได้หรอกใช้มือรูดไปเลย
อ่า อืมอืมกัดออก อืม โหอร่อยไหม เค็มๆไหม หืม อ่าไปเดินต่อไปเรื่อยๆลูกอย่าหยุดอีกไกลเลย อ้าวมาแวะร้านนี้นะคะของฝาก
มามานี้คืออะไร
เครื่องบินลูกพี่เขาวางให้ดูเฉยๆอันนั้นมันมันไอเขาประดับร้านครับแต่หนูที่พี่เขาขายนี่ตัวติดตู้เย็นนี่ที่วางรองแก้วแล้วก็อันนี้พวงกุญแจ
อยากได้ที่วางลง
ตี้ตี้ถือคุณพวงกุญแจไหนอะลูก
อันนี้
อันนั้นซื้อให้ใครครับ
แม่เอ
ไหนไหนดูชัดๆดิซื้ออะไรให้แม่เอ
เปียโน
อ๋อรูปเปียโนซื้อให้แม่เอ
มามาที่อยากได้ที่วางแก้ว
แล้วตี้จะไปวางแก้วที่ไหนอ่ะ
นี่
หืมซื้อให้ใครลูก
ซื้อให้ตัวเอง
ซื้อให้ตัวเองโอ้โหมีแก้วใช้ด้วยเหรอเราอ่ะ มีแต่กระติกน้ำไม่ใช่เหรอ
ก็กระติก
หืม อ้าวกระติกน้ำ
มามาอยากได้อ่ะ
ฮะ
อยากได้
อยากได้หมายว่าว่าซื้อไปให้ teacher ดีกว่าไหม
แต่ที่อยากได้มันเป็นรูป
มันเป็นรูปนี้เหรอตี้ชอบเหรอ
อ่านว่าอะไร
เชียงคานไงครับ
เชียงคาน
อืม
เชียงราย
ไม่ใช่เชียงรายลูกเชียงคาน ยี่สิบบาทค่ะเป็นไม้เนี่ยค่ะ ใช่น่ารักดีนี่ โอ้ยตี้เอาลูกบ้านอีกเอาลูกบ้านไปไหนมันใหญ่ไปจะห้อยกระเป๋านักเรียนเหรอ
แต่ที่อยากได้รูปบ้าน
หืม
เอาไปเอาไปให้กระเป๋าอ่ะ
ห้อยกระเป๋านู่นเอาไปถามพ่อสิ พ่อสิ
พ่อเอาที่เอาไปให้กระเป๋า
โอเค
ตี้ตี้ห้อยกระเป๋าตี้เอาอันนี้ดีกว่านี่อันนี้น่ารักเนี่ยรูปนี้ไงที่ตี้อยากได้เนี่ยรูปเนี้ย เนี่ยครับ เนี่ยมีเป็นตัวเลย
มามาไม่นี่เลย
เนี่ยมีนี่เป็นแบบนี้หรือตี้จะเอาเป็นตัวอย่างนี้นี่ไงอันนี้น่ารัก
เอาวันนี้
อ่าเห็นไหม
เอาผีอันนี้
อ่ะอ่ะอ่ะโป
เหมือนกันเลยอะมามา
จะดูว่ามันเจ๋งยัง
เจ๋งไหมมันคือวิทยุลูก
มามามันเหมือนกันเลยอะ
ใช่ครับมันเหมือนกันเลยลูกโอเคไหม อ่ะไหมคะโป
มามาที่ขอที่รองแก้วได้ไหม
หืม
นี่คืออะไรอ่ะรูปอะไรอ่ะ
รูปขนมเค้กหรือเปล่า
ได้ที่รองแก้ว อะไร
หนูดูแต่
มู่หลาน
หนูดูแต่ตุ๊กตา
มู่หลาน มามามู่หลาน
ปิดอันนี้เหรออ่าเห็นแล้วลูก อ่าเลือกกันเสร็จยังคะไปให้พ่อจ่ายตังค์ เร็วให้พ่อจ่ายเงิน
ยังไม่เสร็จ
ไหนเจออะไรเจออะไรกันลูก อุ้ยน่ารักเออดู จับปลาฉลามน่ารัก โอ้ยอยู่เลยอยู่กับพี่ฉามไอพี่ฉลามพี่ชาร์กเลยดีกว่าเอาไหม bye bye เลยนะเอามากลับบ้านแล้วนะคะ bye bye โอเคนี่พี่ฉลาม bye bye แล้วด้วย bye bye ไปเจ้ไป <laughs> bye bye อ่าได้อะไรคะโป
ทั้งหูลูก
ถังหูลูกมี
แล้วเขาชุบน้ำแข็งหรือยัง
ชุบน้ำแข็งอ้าวก็ให้พี่เขาก่อนสิอย่าเพิ่งกินสิจ่ายเงินก่อน
จับดีๆจับดีๆเดี๋ยวร่วง
ไปกินพรุ่งนี้ด้วยได้ไหม
อ้าวอาร์ตี้ล่ะอาร์ตี้ได้อะไร
อ่ะเดี๋ยวจ่ายเงินก็ได้กินก่อนเดี๋ยวก็จ่ายเงินก็ได้รู้เขารู้แล้วว่าไม้
ปีโป้กรอบ
อ่ะปีโป้กรอบนี่ใส่ถุงรอเลยอ่ะ
มันมีทุก
อ่าลองกินดิลองกินดิ
มันมีบางชั้นน่ะ พ่อโอ
อ่ะเดี๋ยวให้พี่เขาก่อนลูก
พ่อโอมันมีชั้นเป็นแต่ละสีอ่ะ
อืม อืมเดี๋ยวร่วงนะเดี๋ยวร่วงนะ
ลองกินได้ไหม
อ่า
ปีโป้กรอบ
ของน้องใส่แก้วไหมหรือว่าจะถือแบบเป็นไม้เลย
ถือไปเลยค่ะ อ่ารวม
ได้ละค่ะ
เป็นเท่าไหร่คะ
เป็นเก้าสิบบาทจ้าอันนั้นห้าสิบบาทอันนี้สี่
พ่อโอมาเปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้
อร่อยไหมคะถุงหูลูก
เปิดยังไงครับ
เอา เปิดไม่ออกให้แม่ค้าเปิดให้
ความประหยัดไม้อะ
อ๋อเขาล็อกอยู่ปีโป้กรอบขนมเด็กน้อย
ความประหยัดต้นทุนอะ
อ่า
ไม้ผ่า
อุ๊ยนี่ดู ดูน้องนี่น่ารักนี่ ดูสิ
อะไร
นี่นี่ดูน้องนี่น่ารักอ่ะ
ว้า ตัวใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่มากเลย ชื่อสุกัสเหรอคะ
สุกรัก
อ่าไปหาสุกัสไปเอาปีโป้ไปหาสุกัสเร็ว เร็ว ดูดูน้องใส่ผ้าพันคอน่ารักไหมนะอโป
มามาสุกัดชื่อเหมือนกระต่าย
กระต่ายใครคะสุกัสคะ
กระต่ายหนูไงที่ที่อาม่าซื้อให้หนูตั้งชื่อ
อ๋อหนูตั้งชื่อว่าสุกัสดูดิ อ่ะน้องไปแล้วน้องกลัวเสียงเด็ก หืม น่าจะอันนี้แหละตรงนี้แหละ
เขาเองอ่ะ ไหนอ่ะ
ครับ
ไปด้วย
อ่ะไปเดินไปเดินไปเดินไป
รูปรูปได้ไหม
อะไรนะ
รูปได้ไหม
รูปแบบไม่ได้ครับเผื่อมันกัดลูกหนูคุยคุยกับเขาเฉยๆ ไปแล้ว
เง
แง่อดเลยหมาไม่เมินเขาเรียกอะไรนะหมาเมิน ใช่ไหมตี้หมาเมินไป
อืม
เบียร์
เลย
แกะยาก
เบียร์ฟองปุ๋ย
อืมเบียร์ฟองพุ่ง
มันเขาไม่ขายเบียร์
เบียร์ลาว
มึงพ่อโอทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวพ่อแกะยังไม่ได้
พ่อยังแกะไม่ได้เลยอ่ะ อ่าไปไปต่อเดี๋ยวให้พ่อแกะก่อนเดินไปลูกไป นี่อโป ดูค่ะ
ที่เอาไปติด เกิดโชคลาภ
อันนี้เขาวาดภาพโดยใช้ปลายมีดนะอาร์ตี้ออกมาค่ะ
ที่ระวังหกใส่ภาพนะระวังหกใส่ภาพนะ
หนูกินของเดี๋ยวมันจะหกใส่
ไม่นานครับสั่งแล้วก็แป๊บเดียว
นี่ดูพี่เขาวาดนี่
จุดคอยแล้วมารับภาพได้เลยเสร็จ
เขาลงสี
โดยใช้ปลายอะไร
ปลายมีดค่ะเขาใช้ปลายมีดวาด
ไม่ลงสีก่อน
ปลายมีดคืออะไร
ลงสีอย่างเงี้ยเราใช้มีด
นี่ไงนี่นี่เขาใช้มีด อ๋อ
อันนี้อยู่ขั้นตอนการลงสีชมได้ชมได้ไม่เป็นไร
อ๋อเขาลงสีก่อนลูกอันนี้เอามาดูใกล้ๆดูใกล้
หนึ่งเดียวในประเทศไทยเลยครับ
อืม อันนี้เป็นสีอะไรอะคะ
เป็นสีน้ำมัน กระดาษอัดมันสีน้ำมัน
อืม
ถ้า teacher มีกระดาษแบบนี้ให้หนูทำแล้วหนูทำเป็นแล้วหนูคงได้ที่หนึ่งแล้วก็ได้เหรียญทองระดับประเทศไทยเลย
ได้ไหม อุ้ยพูดซะขี้โม้
ทำเป็นได้ไหมอ่ะใช้มีดได้เก่งแต่ยังใช้มีดไม่เก่งด้วย
อ่า
แต่ที่ยังไม่ได้ทำ
นี่นี่นี่ก็ใช้มีดแล้ว นี่ไง นี่ไง อ่า เดี๋ยวดูเขาใช้มีดยังไงนะคะ อุ้ย อ๋อ อ๋อ อืม อโปมันอยู่ที่ขั้นตอนการลงสีค่ะ เมื่อตะกี้พี่เขาลงสีเหลืองข้างล่างหนูสังเกตเห็นปะ เห็นไหม มันเริ่มเป็นรูปร่างขึ้นมาแล้ว
เหมือน
หุยตรงก้อนหินสวยมากเลยอะโป ตรงก้อนหินน่ะ
ตอนแรกที่นึกว่าก้อนเมฆแต่บ้าแล้วก้อนเมฆอะไรอยู่ข้างล่าง มีนก
ดูเพลินเลย เฮ้ยอโปบังมามาลูก
มันคล้ายๆกับอันนี้เลย
อืม คล้ายๆกันไหมคะ
อยากเอากลับบ้าน
เหมือนกันไหมลูก
ฮะ
คล้ายๆกันใช่ไหม
คือ
อยากเอากลับบ้านเหรอ ใบไหน
เอาไปโชว์ที่บ้าน
ใบไหนครับ
เอาไปโชว์ที่บ้าน
ฮะ
ไปไหนอ่ะ
ชมได้นะครับ
มี
จะเอาไปโชว์ที่บ้าน
มันคือสีอะไร
อืม
สีน้ำมัน
อ่า
เอาใช้สีน้ำมันในการ
<laughs>
สวยมากเลยอ่ะ
พี่เอาอันไหนโชว์ครับ
เอาอันที่เขากำลังทำอยู่
ที่เขากำลังผลิตเลยเหรอ
ใช่
เอ้า มีคนจองไว้แล้วหรือเปล่า ถามก่อน
สวยเลย
หืม
อะไรอ่ะ
อุ้ยดูดิ มีหงส์สองตัวด้วยอะโปเห็นเปล่า
เห็นก็ทำของตอนไหน
อืม
เขาไม่กลัวมีดบาดเหรอ
ฮะ ก็พี่เขาวาดบ่อยแล้วเขาก็รู้จักระวังสิคะ
เห็นไหมเนี่ยกดอย่างเงี้ย
อืม เห็นไหม มันก็เป็นรอย
มีดทำอะไรไม่ได้แล้วไม่เข้าแล้วอ่ะ
อุ้ย <laughs>
ได้
โอ้เขียนเก่งจังเลย
อ่าเขียนน้องด้วยอาร์ตี้
รูปหัวใจวาดรูปหัวใจด้วย
อ่าวาดรูปหัวใจก่อนรูปหัวใจ
หัวใจ โอ้
อ่าแล้วเขียนอาร์ตี้
อ่า
อาอาอาตออีตีโอ้โหตี
อืม
อ่าลงลายลักษณ์อักษรแล้ว
อ๋อ
ทำไมสระอาเป็นแบบ
นะ
เลอะไหมเลอะไหม
นี้เนี่ย
นะอ่าเพื่อน
เห็นไหมคะ
อ้าว
เพื่อนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อยากได้รูปแบบ
อืม
ฮะ
คิดว่าน้องจะเขียนเหรอน้องเขียนแบบ ฉันเขียนเละเทะผ้าหมดเลย
ถ้าอาร์ตี้อะเละเทะแน่ๆต้องให้อาเจ้สอนไง
อะไรอ่ะวงเวียน
วงเวียนค่ะ
วงเวียนโรงเรียนเหรอ
วงเวียนลูกไม่ใช่โรงเรียน
โรงเรียนไหนใหญ่นี้ ก็จะทำพระอาทิตย์ตก เขาจะทำ
อาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์
ฉันจะบ้าตายขึ้นแล้วเหรอ
ใช่
เขาจะทำอันนั้นใช่ไหม
นี่ไงอันเนี้ยพระอาทิตย์พระอาทิตย์แทนอาเจ้เนี่ย
นี่นี่นี่
เขาจะทำอันนั้นใช่ไหม
ใช่คล้ายๆกันลูกคล้ายๆกันค่ะ
ใช่ลูกใช่ เดี๋ยว
พระอาทิตย์คือฉันพระอาทิตย์คือฉัน
อ่า
พระอาทิตย์คือหนูเย่หนูได้ติดไฟหนูได้ติดไฟ ส่วนฉันก็อยู่ใต้พื้นดิน
โอ้ยเต้
เธอจะมีแต่กิ้ง
เรียกอ่ะพูดดีๆ
เธอจะเอากิ้งกือไปโยนเลย
ตี้
ไม่กิ้งกือไม่ เพราะว่าฉันเป็นไฟ โกของขึ้นมาฉันจะทำดินทรายเอาทรายที่ทะเลแล้วก็ ทำบ้านให้ ทำบ้านให้หน่อยให้กิ้งกือ
ค่ะผลงานเสร็จแล้วนะคะภาพของอาโปกับอาร์ตี้นี่เป็นแบบนี้เลย
โว้ ว
โว้วสวยไหมโอ้ยสียังไม่แห้งห้ามจับนะตี้อย่าเพิ่งจับนะลูก อ่าเดี๋ยวมาม่าถ่ายรูปให้โอเคไหมคะแป๊บหนึ่ง
รอหน่อย
เป็นไงคะเดินเหนื่อยไหมคะวันนี้
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากเลยโหหมดแรงเลยใช่ไหม
ได้ด้วย
โอ้ได้ขนมอีกแล้ว
ได้หมากฝรั่งแมว
ป่าฝรั่งแมวดำเหรอ กินได้เหรอตี้
แต่ กินได้แต่มันเป็นแบบที่เป็น
ให้พ่อไม่ใช่เหรออันนี้ของพ่อเปล่า
ไม่เป็นสูบบุหรี่
<laughs> เลียนแบบใช่ไหม
ค่ะ
อ้าวเดี๋ยวเรากลับที่พักกันแล้วนะคะ
กิน กินเคียวเชียวแล้วก็บ้วนทิ้ง
อืมแค่อยากลองชิมมาเหรอคะ โอเคอ้าวหลบรถมาอ้าวไปลาทุกคนไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
จะได้ไม่ผ่านสาย สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ที่ช่องอโป
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ที่ช่อง ArpoArty Family ด้วยนะคะ
ตี้ด้วยด้วยค่ะสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แมว พูดถึงแมวก็มาเลย กินไหมกินไหม